โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าของเจ้าตัว MU-X นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า Not Make Arc อะไร พูดอะไรวะ เอาไว้ไหม สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Top สิบ KB-Auto นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะนำรถอเนกประสงค์หรือว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่มีพื้นที่แล้วก็นั่งสบายแล้วก็มีการขับเคลื่อนที่ดีนะครับ อย่างเจ้าตัว ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นั่นเองนะครับ ที่พิเศษเลยผมขอเกริ่นเลย รถคันนี้เนี่ยทำขึ้นเมื่อครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu นั่นเอง แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ด้านหน้านะ Minor Change มาหมดเลยนะฮะ แล้วก็รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ดูแลมาอย่างดี มี book service ครบ แล้วก็ไมล์เนี่ยใช้ไปแล้ว แปดหมื่น กิโลเมตร กับรถปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะฮะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ใช้ไปแล้ว แปดหมื่น กิโลเมตร ก็ตีปีละ สองหมื่น นั่นเอง ถือว่าใช้มาคุ้มในระดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือแรกออกจากห้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสภาพรถยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไฟนะครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็สภาพมีการใช้งานมาแต่ว่ายังไม่เหลืองนะ คือยังขาวอยู่แต่คือถ้ามองที่ตัวไฟ Daytime Running Light เนี่ยจะมีร่องรอยของเขาเรียกร่องรอยการใช้งาน แล้วก็กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมๆ สีโครเมียมเป็นกระจังหน้าแนวนอนและมีโลโก้ Isuzu นั่นเองนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นสีดำนะครับ สีดำเดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะฮะ มีไฟตัดหมอกนะครับด้านหน้าซ้ายและด้านขวานะครับ กันชนเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีนี่ตัวด้านล่างเป็นสีเทาตัดสลับอยู่ตรงกลาง ตรงไฟตัดหมอกเนี่ยอยู่ระหว่างตรงกลางนะฮะ คิ้วซุ้มล้อไม่มีนะคันนี้ แล้วก็กระจกนะครับเป็นกระจกสีโครเมียมตัดสลับกับตัวสีรถทำให้รถดูเด่นขึ้น แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะด้านล่าง แล้วก็แม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ สิบแปด ยางปี สิบเจ็ด แล้วก็เป็นยางของ Bridgestone คือยางปี สองพันสิบเจ็ด จริงเท่ากับตัวรถ แต่ว่าเนื้อยางเนี่ยที่ผมดูเนี่ยเนื้อยางมันยังโอเคอยู่นะ คือยังใช้ได้อยู่นะ ซื้อไปก็คือยังไม่ต้องเปลี่ยน ผมว่าเนื้อยางเนี่ยยังโอเคอยู่ แม็กเป็นแม็กเดิมๆมีโลโก้ Isuzu นะฮะ ตัวรับสัญญาณที่เป็นไว้ฟังวิทยุเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะ เราจะเห็นเลยใครที่รู้ว่า Isuzu เนี่ยเขาจะออกแบบมาอย่างนี้ แล้วก็นี่เลยกันสาดสภาพกันสาดเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าผ่านการใช้งานมารถมันตากแดดนะ สีเนี่ยแต่ก่อนกันสาดน่าจะสีดำแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีร่องรอยการตากแดดมันโดนกัดสีมันก็เริ่มเสื่อมไปแล้วตามระยะการใช้งานนั่นเองรูปเลี้ยวเป็นสีเทานะ สีเทาตัดสลับสีดำแล้วก็บันไดด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีดำยาว โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ชุดไฟเนี่ยจะเป็นชุดแต่งมานะเนี่ยมีชุดสีโครเมียมครอบไฟมาทำให้รถดูดีขึ้น แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นแผ่นโครเมียมยาวๆธรรมดานะของตัว MU-X อยู่แล้ว มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ สปอยเลอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำนะฮะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยรถเนี่ยไม่มี parking sensor นะครับ แต่ว่ารถมีกล้องหลังแล้วก็ชัดด้วย ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ลากเวลาเกิดอุบัติเหตุได้เองกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำตัดสลับสีเทา อ่าวันนี้มันก็ ทำที่ลากมาแล้วนี่หว่าตรงเนี้ย มีโลโก้ MU-X นะสีโครเมียม และมีโลโก้ Isuzu แล้วก็มีโลโก้ครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu นั่นเอง รถคันนี้ special นี้แหละ เปิดด้านหลังดีกว่า พื้นที่ด้านหลังคือต้องบอกอย่างนี้ถ้าเรา ไม่ได้นั่งข้างหลังเนี่ยเราพับเบาะเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าถ้านั่งครบก็ไม่ได้มีพื้นที่เยอะอะไรก็เก็บของได้แค่นี้แหละ มาครับตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านในของ MU-X นั่นเองนะฮะคอนโซลด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีครีมแต่ว่าที่ดีหน่อยก็คือเขาทำมาเนี่ยรุ่น หกสิบ ปีเนี่ยมีลายไม้อยู่ด้านข้างถึง สี่ ประตูเลยนะฮะมีลายไม้ดูดีเสียดายอย่างเดียวไม่มีลายไม้ตรงพวงมาลัยนะพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น multifunction cruise control นะครับแต่ว่าไม่มีลายไม้นะเป็นลายธรรมดานะฮะ แล้วก็เบาะข้างในเนี่ยจะเป็นสีครีมหมดเลยนะครับพื้นที่สะอาดดูดีพื้นที่กว้างเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่มีพื้นที่อยู่แล้วนะครับใช้ขับในเมืองก็ได้ขับนอกเมืองขับต่างจังหวัดเนี่ยสบายอยู่แล้วรถคันนี้นะครับแต่ว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็ กลางๆแต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ว่า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยก็คือแรงบิดมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ลำโพงใหญ่ปกติเดิมๆจากโรงงานคอนโซลด้านหน้าของฝั่งผู้โดยสารเนี่ยมีลายไม้แล้วก็มีโลโก้ MU-X เป็นสีโครเมียมอันนี้เป็นกิมมิคเท่ๆนะ scuff plate ไม่มีนะฮะอันนี้ผ้ากันยางปกติผ้ากันเปื้อนเนาะ เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ ลายไม้เกียร์หก speed สีดูดีแล้วก็จอเป็นจอ DVD touch screen ได้ไม่มี navigator เนาะมีฟังวิทยุปกติเชื่อมบลูทูธ ยู เอส บี ปกติมีจอเพดานสิบนิ้ว ตรงนี้เป็นระบบ manual กดแล้วดึงลงมาเองเลยแล้วเดี๋ยวรอจอเชื่อมสักพักมีการ delay นิดนึงไมล์รถคันนี้เนี่ยใช้มาแล้ว แปดหมื่น กิโลเมตรรถปี สองพันสิบเจ็ด ใช้มาแล้วทั้งหมด สี่ ปีย้ำอีกหนึ่งทีว่ารถใช้มาถือว่าคุ้มในระดับหนึ่งปีละประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรแต่ว่าโดยรวมสภาพข้างในเนี่ยก็ยังโอเคอยู่เบาะมี การเปลี่ยนสีบ้างนิดนึงแต่ไม่เยอะเป็นเรื่องปกติของการใช้งานมาแล้วใน สี่ ปีนะครับมือแรกเนี่ยเมื่อ สี่ ปีที่แล้วราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท เยอะใช้ได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะหรอกมันก็ราคารถเจ็ดที่นั่งอะเนาะแต่ว่าตอนนี้ในเต็นท์ของเราปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมขอปล่อยไปเลยนะครับ แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทกับสภาพใหม่ที่ใช้มาแล้ว แปดหมื่น กิโลเมตรคุณผู้ชมลองตัดสินใจดูกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าของเจ้าตัว MU-X นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าน็อตไม่อาร์คอะไร พูดอะไรวะ เอาไว้ไหม ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าของเจ้าตัว MU-X นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอยน็อต รอยเม็ดอาร์คกระโปรงตะเข็บ ดูรายละเอียด คิว ซี นู่นนี่นั่น ดูป้ายด้วย มา ไล่กันไปเลยนะฮะ น็อตนะครับ เป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานยังไม่ขยับนะครับ ไม่มีการแกะนะครับ เพื่อเป็นการรับประกันว่าไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะฮะ ข้างบนไล่ขึ้นไปนะครับ วงกลม ใช้กำไลจิ้มเอาวงกลมมาวงกลมสวยวงกลมเนียนกริบฮะ อันนี้ลูกศรนะ นี่เม็ดอาร์คเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คสีมันโทนมืดนะเม็ดอาร์คจะเห็นยากอันนี้สติกเกอร์คำเตือน สติกเกอร์ข้อมูลบำรุงรักษาเครื่องยนต์ ISUZU นั่นเองนะฮะ เห็นไหมในแสงเห็นนะ อ่าวงกลมเม็ดอาร์คนะฮะ วงกลมวงกลมเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะฮะไล่ลงมาน็อตฝั่งซ้าย ก็คือสภาพเดิมๆเลย ไม่มีแกะไม่แงะมาสภาพสี เนี่ย เห็นไหมสภาพเดิมๆโอเคนะสภาพเดิมๆไล่ลงมา มีแผ่นเพจนะ ISUZU ตรงนี้นะแผ่นเพจ อ่าโฟกัสได้ไหม นะแผ่นเพจนะฮะอ่าคานหน้าเนี่ยสภาพเดิมๆไม่มีการแกะไม่มีการแงะไม่มีการทำมาน็อตสีเดิมยังไม่ละลายด้วยสีน็อตยังโอเคอยู่เลยเนี่ยนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า KB-Auto เนี่ยเต็นท์อยู่ที่เส้นกาญจนาภิเษกซึ่งรถใหญ่วิ่งตัดเสียงดังสลับโอ้โหวันนี้เราถ่ายแบบมีรถเขาเรียกว่าเข้ามาขั้นคัด บ่อยมากนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องยนต์กันดีกว่านะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นดีเซล หนึ่งจุดเก้า หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับคือเจ้าตัว MU-X เนี่ยก็จะมีเครื่อง สามพัน แล้วก็มีเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นั่นเองคือเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะก็แรงมีแรงม้าเนี่ยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแล้วก็มีแรงบิดเนี่ยถึงสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนั่นเองรถเป็นรถเจ็ดที่นั่ง body ใหญ่อยู่แล้วยังไงก็ต้องมีแรงบิดเยอะอยู่แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับ MU-X เข้ามาดูที่เต็นท์ของเราได้นะ KB-Auto นะครับติดต่อเข้ามาที่ที่เพจของเรานะครับ Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพนะครับ YouTube เราก็มีนะครับแล้วก็ Line แอดเราก็มีเหมือนกันใครที่อยากจะเข้าไปดูนะครับ Line แอดเพียงแค่คุณ search เขาว่า @kbauto นะครับคุณก็จะเข้าไปดูได้นะมีทั้งรูปภาพนิ่งวิดีโอนะครับแล้วก็ detail ต่างๆของตัวรถนะเราจะใส่ประวัติไว้ให้แล้วกันนะครับแต่ถ้าใครอยากจะ walk in เข้ามาก็เต็นท์ของเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกครับอยู่ใกล้ๆพาซิโอนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็อยู่ถ้าเอาแบบเอาใกล้จริงๆก็คืออยู่ใกล้ๆครัวเจงอเนี่ยใกล้จริงดู Google Map เข้ามาแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันนะครับแต่ว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขของตามบริษัทละกันนะครับเข้ามาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเซลล์ได้แล้วกันนะและที่สำคัญนะครับที่เต็นท์ของเรานะครับรับประกันหลังการขายถึงสองปีนะครับหรือขับระยะทางประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะฮะหายห่วงแน่ซื้อรถกับทางเต็นท์ KB-Auto ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม